นะเหรียญบางเหรียญไม่มีพศเนี่ย เรารู้ได้ยังไงว่าปีอะไร บางเหรียญเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ยทำไมผมจึงนึกหน้าอีกหลวงพ่อหนึ่งออก ผมจะบอกคุณเลย อันนี้เป็นเหรียญเนี่ยรุ่นเดียวกันคนละบล็อกช่างแกะคนเดียวกันคุณเห็นไหม หน้ายาวหน้าสั้น
อืม
ตัวหนังสือ เห็นไหม
อืม
เนี่ยอันนี้คนละบล็อก
เออ
เห็นไหมคุณเห็นไหมคนละบล็อกกันแต่ตัวหนังสือเหมือนกันเพราะเป็นลายมือช่างคนเดียวกัน
ใช่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมมีความสุขมากๆนะครับอยู่กับหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด อยู่กับข้อมูลต่างๆคุณถนนยืนยงครับ พระชุดที่จะถ่ายทำหนังสือเนี่ย ถ่ายหมดหรือยังครับ
ถ่ายครบเรียบร้อยครับ
ครบแล้วใช่ไหมโอเค นะครับ ก็ครบแล้วก็ แจ๋วแหววเลย เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ตัวอย่างของ เหรียญที่ เอามาลงในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด คือสิ่งที่ยากสุดคือต้องซื้อเหรียญ นะครับต้องซื้อเหรียญ เอามาถ่ายรูปลงหนังสือ นะครับก็ โอเคละ คือจากเหรียญที่เพื่อนๆเนี่ย ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ พอเวลามารู้ แล้วมันเป็นเหรียญที่พอรู้ประวัติแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เหรออะไรแบบเนี้ย ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด เรารวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบในพระเครื่องครับผม โชว์สักเหรียญหนึ่งนะครับ
อยากจองหนังสือครับ
ใจเย็นหนังสือได้ทุกคนสำหรับแฟนเพจสันขวานผมขอให้ผมรวบรวมได้ครบ เนี่ยแล้วก็ เปิดให้จองรอบสุดท้ายทีเดียวมันก็จะนะได้รวดเร็วทันใจ ยังเหรียญพ่อจงก็เหมือนกัน เนี่ยเหรียญกันภัยพ่อจงเนี่ย บล็อกนอหนูมีหัวนอหนูไม่มีหัวใช่ไหม
อืม
เนี่ยนอมีหัวนอไม่มีหัวเนี่ย ยังเหรียญเนี้ย เอาไหมครับว่า คนอยุธยาได้รับเหรียญพ่อจงกันภัยบล็อกนอหูมีหนัวเนี่ยมีหัวนะ
อืม
จากวัด
อืม
เอาป่ะเอาว่าเหรียญพ่อจงกันภัยอ่ะ บล็อกนอหนูมีหัวเนี่ยคือคนไอ้บล็อกทำเก๊นะมันถอดซิลิโคนมา มันเหมือนกันเดะไอ้บล็อกแปลกๆเนี่ย มันไม่ได้เก๊หรอกครับมันเป็นพระอีกบล็อกนึง ประเด็นทุกวันนี้ที่เกิดปัญหามากที่สุดคือว่าเหรียญคนละบล็อกไปตีเก๊เหรียญย้อนยุคไปตีเก๊ แต่เขามีคนที่ทำบุญรับมากับวัดที่เหรียญเขาอยู่ในบ้าน แล้วทุกวันนี้ทุกคนต่างมีสื่อ Facebook ในมือ
อืม
ใช่ไหม ก็เกิดการถกเถียงกันบ่อย นะระหว่างคนที่รับมากับวัดกับคนขายพระ
อืม
นะเอาว่าเหรียญพ่อจงเนี่ย
อืม
ถ้าอยากพากลับวัดคุณต้องไปสัมภาษณ์คนที่ได้รับเหรียญพ่อจงกันภัยบล็อกนอนหนูมีหัวเนี่ยว่าเขาเอามาจากไหน แล้วผมกล้าพูดเลยว่าเหรียญเนี้ยไม่เก๊และเป็นเหรียญแท้และมีคนรับมาจากวัดและเป็นเหรียญแท้ที่วัดจัดสร้างด้วย ผมก็ซื้อเก็บหมดนะครับ
อยากร่วมทำบุญกฐินวัดถ้ำขุนแผน100 บาททำได้ที่ไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวผมจัดการให้ใจเย็นรอแป๊บ
อ่า
ได้ร่วมบุญกันทุกคน อันนี้
ครับ
เหรียญนี้ก่อนเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่น่าตื่นเต้น พุทธสาโลวัดตากองนครปฐม พุทธสาโลเนี่ย คืออะไร วัดตากอง
มีแต่ตากล้อง
ลอง search ดิพ่อแช่มวัดตากองพ่อแช่มฉายาอะไร
อินทโชโต
พุทธสาโลเนี่ยฉายาใคร อันนี้น่าสนใจนะ พุทธสาโลเนี่ยเป็นชื่อฉายา แล้วด้านหลังเนี่ย อันนี้ไม่ต้องปฏิเสธเลย องค์พระปฐมเจดีย์ นี่เป็นเหรียญที่ต้องค้นหา ใช่ไหม นี่มีอะไรให้เราค้นหากันอีกแล้ว นี่แหละครับแล้วก็ไปหาคำตอบได้ ใน นะหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด นี่พุทธสโลนะพุทธสาโลหรือพุทธสโล รอติดตาม
โอ้ลุ้นจัดเลย
รอติดตาม
เครียดเลยทีนี้
แต่พระ ที่นั่งสมาธิแล้วมีธงแบบเนี้ยถ้าหลับตาคุณคุ้นอยู่ละ นี่น่าสนใจไหมครับ มา หนึ่งเหรียญละ ที่ นำความตื่นเต้นมาแล้วนะครับคืนนี้ สอง เหรียญนี้ นี่ที่ไหน
ที่ไหนครับเรียนนี้ หนังสือนี้น่าสนใจมาก
เห็นเหรียญเนี้ยเพื่อนๆนึกถึงเหรียญหลวงพ่ออะไร
นึกถึงหลวงพ่ออะไรครับ
เหรียญปีอะไรแล้วนึกถึงหลวงพ่ออะไร เห็นปะ นึกถึงเหรียญวัดทบวัดชนแดนเลย
หลวงพ่อทบครับพ่อทบพี่เน็กชัชวาน
โอ้โห เขาเรียกว่า งานของช่างแกะคนเดียวกัน ดูตัวหนังสือคำว่าหลวง ตัวเดียวกันเลย เห็นไหมครับแล้วเหรียญเนี่ย ปี94นะ ซึ่งลายมือเหรียญปี94เนี่ยชัดเจนผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวพี่จะมีเหรียญแบบนี้เหรียญหนึ่ง นี่ คุณดู94นี่ลายมือเดียวกันไหม
ลายมือเดียวกัน นึกถึงเหรียญพ่อลีด้วยครับ
เขาเรียกว่า งานแกะของช่างคนเดียวกันอันนี้ลึกซึ้ง คุณอยากเป็นเทพแห่งการวิเคราะห์เหรียญไหม นะเหรียญบางเหรียญไม่มีพศเนี่ย เรารู้ได้ยังไงว่าปีอะไร บางเหรียญเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ยทำไมผมจึงนึกหน้าอีกหลวงพ่อหนึ่งออก ผมจะบอกคุณเลย นะครับไอการดูตำหนิอ่ะ ผมบอกเลยมันเป็นการพูดในสิ่งที่เห็นในองค์พระ นะลองเอาพระ5 องค์มาชี้ตำหนิให้ดูดิเผลอๆไม่มีไม่เหมือนกันหรอก หน้าแตกถ้าพูดกับพระองค์เดียวพูดได้สารพัดอะ ถ้าลองเอาพระ4 องค์มาเรียงแล้วชี้ตำหนิผมบอกเลยเผลอๆไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้น การวิเคราะห์หรือการเข้าใจของเหรียญเนี่ย จากลายมือช่างแกะบล็อกเนี่ยนะผมบอกเลย นี่เป็นสิ่งที่ผมพูด ทฤษฎีนี้มาตั้งแต่เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนัง เห็นป่ะคนละเหรียญ ตัวหนังสือตรงตัวหนังสือโค้งคุณรู้ได้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นลายมือคนเดียวกัน แล้วเหรียญปัจจุบันเนี่ยเหรียญไม่มีพศ ที่ไปยัดอ้างผิดปี นะครับ แล้วคุณจะดูพระเป็นได้ยังไง อย่างวันนี้เหรียญแพงๆอย่างเหรียญ มงคลบพิตรเนี่ย ผมบอกว่าไม่ได้สร้างปี60นะ เป็นรุ่นแรกแต่มันไม่จำเป็นคือพอคุณไปยัดปีผิด มันทำให้การวิเคราะห์พระเครื่องเนี่ยผิดเพี้ยน นะครับงานของช่างแกะบล็อกเนี่ย แอดมินไปเอาเหรียญไปเอานี้มาหนังสือ ลุ่มน้ำแม่กลองก็ได้ นี่เล่มใกล้ๆพี่เนี่ย อ่ะคุณไปดู661 แอดมิน search เหรียญพ่อวัววัดกลางวังเย็นให้ที อ่ะคุณดู ตัวยันข้างเลย อสังวิสุโลเนี่ย นะอาชามจุปะทีมสังอังคุเนี่ย สังวิทาปุกายะปะเนี่ย นี่พ่อหัวนี่พ่อฟักลายมือเดียวกันไหม
เหมือนครับเหมือน
อ่ะ search ตะม่วงบ้านทวนให้ดี
มะม่วงบ้านสวน โรงงานเดียวกันเลย
คุณดู เห็นไหมตัวหนังสือ สังวิทาปุกายะปะ
เออ
เห็นปะ
อืม
เห็นไหมครับ อ่ะ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณ เข้าใจเรื่องทฤษฎี ของ เนื้องาน ผมเปรียบเทียบให้คุณฟังง่ายๆ นี่ผมเปรียบเทียบให้คุณฟังง่ายๆ อันนี้งานปีอะไร60แอดมิน search พ่อหลุ่นวัดช้างเผือก คุณดู งานเดียวกันไหม
งานเดียวกัน โอ้โห แทบจะเหมือนกันเลย ช่างคนเดียวกัน เออ เหมือนกันเลย
ที่ผมให้ดูเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ การเล่นพระเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีวิธีการวิเคราะห์ แต่คนที่รู้เรื่องวิธีการวิเคราะห์แบบนี้มันต้องคนที่เห็นเยอะๆและเข้าใจวิธีการผลิต ถ้าคุณนึกอะไรไม่ได้ ผมขอบอกคุณแบบนี้ นะครับ ลายมือของช่างที่แกะบล็อก ถ้าแบงค์นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงแอดมินสันขวาน
อืม
คนที่เขียนบัตรรับประกันสันขวานน่ะ แอดมินคนแรกคือไอ้เจ้าฟ้า
อืม
แอดมินคนนี้คือเจ้ากิ๊ก
อืม
รู้ป่ะว่าในบัตรรับประกันน่ะลายมือใครเขียน ถูกป่ะ
อืม
ถ้าเป็นลายมือไอ้ฟ้า
อ่า
ก็จะเป็น2 ปีที่แล้ว
อ่าใช่
ถ้าเป็นบัตรรับประกันที่เขียนด้วยลายมือไอ้เจ้ากิ๊กก็คือปีนี้
อ่าใช่พี่
ฉะนั้นลายมือชิ้นงานที่เขาแกะไว้บนเหรียญ มันก็อารมณ์เดียวกับบัตรรับประกันพระเครื่องของสันขวานเลย ว่าไอ้บัตรรับประกันใบเนี้ย ลายมือของแอดมินคนแรกอ่ะ คือ2 ปีที่แล้วถ้าลายมือแบบเนี้ยคือแอดมินคนนี้ งานของการแกะเหรียญก็เหมือนกัน ไอ้บอกเก๊แกะบล็อกใหม่อ่ะผมบอกเลย ใครที่ยังเชื่อว่าเรื่องมีการเก๊แกะบล็อกใหม่ในอดีตนะไอ้คนพวกนี้ดูพระไม่เป็น มันจะดูเป็นได้ยังไงอ่ะ ก็เขายังเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ ถ้าคนคนหนึ่งยังเชื่อในสิ่งที่มันไม่สามารถเป็นไปได้เนี่ยอยู่เนี่ยคนพวกนั้นจะบอกว่าดูพระเป็นมันเป็นไปไม่ได้แล้วคุณจะเห็นไหมว่าคนพวกนี้มันจะโดนเหรียญเก๊ งานใหม่ๆเพราะอะไรเพราะเขาใช้ ถูกไหมเขาใช้ความเข้าใจเดิมๆซึ่งคนที่ไม่โดนเหรียญเก๊น่ะคือเขาใจวิธีการผลิตคนที่รู้ว่าเหรียญเนี้ยสร้างปีพศอะไรแม้ไม่ได้เขียนพศบอกอ่ะ คือเขาคือคนที่รู้เนื้องานในแต่ละช่วง ไม่เชื่อคุณลอง search รูปเหรียญปี2459มีกี่หลวงพ่อ60กี่หลวงพ่อ61กี่หลวงพ่อ62กี่หลวงพ่อ save ไว้นั่งดูนะคุณจะรู้เลยว่าลายมือของช่างอ่ะแต่ละ ช่วงปีพศเนี่ย มันเป็นยังไง อย่างนายเอแกะเหรียญแรกของประเทศไทย ต่อมากำเนิดนายบีนายบีแกะเหรียญแรกปีอะไร เห็นป่ะ ซึ่งถ้าก่อนนั้นจะมีช่าง นะคือนายเอเท่านั้นก่อนจะมีนายบี มันสนุก มันสนุกถ้าคุณเล่นพระแบบที่ผมบอกอ่ะ แล้วเมื่อคุณรู้อ่ะ คุณสามารถเล่นพระได้เล่นแล้วมีความสุข ผมจะบอกให้นะ ถ้าคุณดูพระได้นะ คุณจะไม่นั่งงง แล้วเวลาคุณดูเป็นแล้วอ่ะ คุณมีความรู้อ่ะคุณจะไม่ต้องซื้อพระแพง เผลอๆเลิกสงสัยเลิกงงเลิกซื้อพระ แพงแต่หันไปซื้อพระดีไปซื้อพระถูกหรือซื้อพระแพงในราคาที่ถูกได้เพราะคุณดูเป็นมันจะมีเวลาอะไรอีกเยอะ ผมกล้าพูดว่าไอ้คนที่บอกว่าเก๊แกะบล็อกใหม่มีนู่นนี่นั่นอ่ะใครแกะแกะที่ไหนบอกหน่อย มันไม่มี บางคนยังเชื่อเลยว่าบล็อกพระเนี่ยเขาปั๊มกันที่วัดมีวัดไหนมีเครื่องปั๊มพระมั่ง ไม่มีหรอกณปัจจุบันยังต้องไปให้โรงงานปั๊มเลย ไม่มีเครื่องปั๊มพระเครื่องปั๊มเหรียญน่ะในวัดน่ะไม่มีเด็ดขาดทุกวันนี้คนยังบอกเลยยืมวัดนี้มายืมบล็อกจากวัดนี้ไปปั๊มกันที่วัดแล้วเธอ เลิกฟังคำพูดเก่าๆไอ้ที่มันไม่จริงอ่ะ มาปรับปรุงมาพัฒนาเอาความจริงเข้ามาใช้อะไรที่มันจริงก็คงไว้แล้วก็เชิดชูให้ถูกต้องอะไรที่มันไม่จริงเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการที่คุณจะดูพระได้ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องที่เขามีไว้คุยไว้โม้กันเนี่ย เขาไม่ได้ใช้มาในการดูพระเลยเขาใช้เอาไว้เล่าสนุกสนุกให้รู้ว่าฉันพูดภาษาเหมือนรุ่นพี่ฉันเป็นเซียนพระนะ จริงๆแล้ววิธีการดูแท้เก๊เขาใช้สิ่งเดียวกันคือความเก่าและภาพจำที่เคยเห็นแต่สิ่งที่ผมให้มันลึกไปกว่านั้นแม้คุณไม่เคยเห็นเหรียญนั้นเลยคุณก็รู้ได้ว่าแท้หรือเก๊เนี่ยมันลึกกว่าภาพจำ แค่นั้นเอง นะครับฉะนั้นไอ้เรื่องเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่อ่ะ เข้าใจว่าเป็นเหรียญแท้อีกบล็อกหนึ่งหรือเป็นเหรียญแท้ย้อนยุคอ่ะ แล้วคุณไปถามคนที่เขามีเหรียญเนี้ยในบ้านว่าป้าได้มายังไงตาได้มายังไงเหมือนพ่อแดงไม่มีห่วงอ่ะทุกวันเนี้ยพ่อแดงไม่มีห่วงถูกหรือแพง แล้วทันพ่อแดงแบบเข้าใจง่ายๆเพราะเนื้อเหรียญพ่อแดงไม่มีห่วงอ่ะมันเป็นเหรียญเนื้อเดียวกับพระปีศูนย์กว่าไม่แดง ถูกไหมเหลืองแดงแล้วลมดำเหมือนกับอะไรเหมือนกับปู่ทวด08เห็นป่ะ เหมือนกับเนื้อเหรียญ นะครับพอทบวัดชนแดน ใช่ไหมเหมือนกับเนื้อเหรียญ นะครับของพ่อเนื่องวัดจุฬามณีคือนะผสมเป็นเหลืองผิวแดงแล้วลมดำ คนละลายมือแกะยังไงก็ไม่เหมือนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูเรื่องนี้ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญแท้สร้างคนละปีช่างแกะคนละพิมพ์
อืม
ก็ปี1514อ่ะคุณเห็นป่ะ
อืม
หน้าแบบนี้หมดเลย
หน้าแบบนี้หมดเลยพี่
ทำไมไม่แกะให้เหมือน ไอเหรียญปูเอี่ยมหน้าที่มีปัญหา
อ่า
มันแกะไม่ได้
อืม ไม่เหมือนครับ
อันเนี้ยคือเหรียญ แท้ที่เป็นเหรียญย้อนยุค
อืม
อันนี้เป็นเหรียญเนี่ยรุ่นเดียวกันคนละบล็อกช่างแกะคนเดียวกันคุณเห็นไหม หน้ายาวหน้าสั้น
อืม
ตัวหนังสือ เห็นไหม
อืม
เนี่ยอันนี้คนละบล็อก
เออ
เห็นไหมคุณเห็นไหมคนละบล็อกกันแต่ตัวหนังสือเหมือนกันเพราะเป็นลายมือช่างคนเดียวกัน
อืม ใช่นี่นะตำแหน่งอืม
เห็นป่ะ
อืมอืมใช่พี่
อันนี้คนละวัดช่างแกะคนเดียวกัน คุณเห็นตัวหนังสือไหม คนละหลวงพ่อคนละวัด
ครับ
แต่ช่างคนเดียวกันแกะให้
เออ ผู้ดีเก่งมาก
เนี่ยครับก็คือที่ผมทำไว้ให้
ใช่เลยครับชัดเจน
ดังนั้นน่ะ ผมบอกเลยสิ่งที่ผมอ่ะให้ไว้ใน ไลฟ์สดของผมและอยู่ใน YouTube ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูเพื่อนๆจะเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ถึงบางอ้อ อะไรที่คุณเคยสงสัยแล้วหาคำตอบไม่ได้คุณจะหายสงสัย อันนี้คือเหรียญที่มีประเด็นดราม่า
อ่า
นี่ เหรียญนี้คือเหรียญที่มีประเด็นดราม่า เพื่อนๆว่า นะฮะมันเป็นลายมือคนเดียวกับที่แกะเหรียญปกติไหม แบงค์ search เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังขออนุญาตนะครับภาพจาก
Google
Google ผมถามว่าเนี่ยช่างคนเดียวกันแกะไหม คุณดูจัตวาศก นี่พระภาวนาโกศลเถระ คำว่าวันเดือน ลายมือช่างคนเดียวกันไหม
พี่มนตรีบอกเป๊ะ
แล้วทำไมปีหลังๆไม่แกะให้ได้งานแบบเนี้ย
วิธีผลิตยุคเดียวกันพี่วรพันธ์ใช่เลยครับพี่ธรรมรงค์กินกล้าเพชรแท้
เอาจริงพูดภาษาชาวบ้านไหม แค่ผมรู้มากกว่าไอ้คนตีเก๊แค่นั้นเอง แค่ผมดูพระได้มากกว่ามันแค่นั้นแหละ คือประเด็นคือไอ้เหรียญเนี้ย ไอ้คนที่ตีเก๊น่ะ มันเอาความรู้ส่วนไหนตีเก๊ แล้วปัจจุบันไม่เห็นออกมาไลฟ์สดหรอว่าเก๊อะ
จริงครับรู้มากกว่าเขา ปู่ดีวัดบ้านยางปี2463ราคาแรงไหมครับอาจารย์
แล้วแต่ครับแล้วแต่ ความชอบอ่ะนี่ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญเนี้ย ช่างคนเนี้ยคนแกะชื่อช่างสุพจน์แกะเหรียญไว้ในประเทศเนี้ย3เหรียญ มีเหรียญนี้แล้วก็มีเหรียญพระลุ่งท่ากระบือ แอดมิน search เหรียญพระลุ่งท่ากระบือ
2469
นี่ตอนยังไม่ล้างผมล้างเองกับมือ
เหรียญนี้แท้ เหรียญนี้นี่แหละที่เป็นประเด็นพระแท้ 100% ครับหายากด้วยพระแท้ยังไงก็แท้ครับไม่สนใจรายละเอียดอื่นเลย
เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ดูตัวเห็นไหม ตัวนะตัวยะข้างใน นี่เลยมือช่างคนเดียวกันนะ แต่เขาแกะคนละปีนี่67นี่69แค่นั้นเอง ช่างแกะคือช่างสุพจน์ แกะเหรียญที่ร้านห้างเตียนเซ้ง คุณดูลักษณะไข่ปลาดิพศ ไม่เหมือนกันแต่คือช่างคนเดียวกันที่แกะ คนละปี เห็นไหมเห็นเนื้องานไหม จริงเหรอนู่นนี่นั่นปัจจุบันมีเหรียญยุคปี8กว่าที่แกะลายมือนี้ไหมล่ะ คำตอบคือไม่มี ไม่มีแน่นอน อ่ะแล้วก็แกะให้เหรียญนึงคือ นี่ พ่อพึ่งลางบัว search ดิ
ขอบคุณลังบัว
ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมไม่ได้พูดนะผมมีภาพให้ดู เห็นตัวนะตัวยะข้างในไหม
อืมใช่พี่
ช่างคนเดียวกัน
คนเดียวกันเป๊ะเลย ใช่เลย
ใช่ปะซึ่งเป็นช่างสุพจน์ แกะงานอยู่ในร้านห้างเตียนเซ้ง
อืม คนเดียวกัน
ทำไมผมรู้อ่ะ
อืม
คำถามคือทำไมผมรู้ เพราะ เราค้นคว้าอ้าวไม่เป็นไรแล้วเหรียญเนี้ยนะคุณสังเกตเหรียญบล็อกเนี้ยนะ นี่ ตรงขาโต๊ะเนี่ย จะเป็นสองชั้น คุณสังเกตตรงขาโต๊ะนี่เลยจะเป็นสองชั้นเหรียญเนี้ยเขามีการตีเส้นสเกลในการแกะบล็อก
อืม
ชัดเจนนะเนี่ยคุณดูนะนี่ สำคัญไปดูบล็อกอื่น อ่ะเอาว่าขออนุญาตใช้ภาพเขาไอ้บล็อกทั่วไปเนี่ยมันจะชั้นเดียว
อืม อืม
นี่บล็อกทั่วไปเนี่ยไอ้ตรงขาโต๊ะเนี่ยมันจะชั้นเดียว เฉพาะบล็อกนี้เท่านั้นนี่ ที่ตรงขาโต๊ะเนี่ยจะเป็นสองชั้น งานแกะบล็อกสดดูรอยต่อยันต่อตัวหนังสือ นะเป๊ะอ่ะไม่เป็นไรแล้วที่พีคสุดคืออะไรป่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้คุณอย่าลืมมันโลกของยุคโซเชียล
อืม
คุณดูนะหนังสือพระเครื่องเล่มนี้ชื่อหนังสือไสยเวท ตั้งแต่พ.ศ. 1กว่าป่ะ
ใช่
บล็อกไหน บล็อกไหน
ขาโต๊ะสองชั้นลงหนังสือด้วย
นี่ แล้วหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มแรกเลยนะที่เขียนประวัติหลวงปู่เอี่ยม
อืม สองชั้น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 ครับสองชั้น
เหรียญเนี้ยเขาลงหนังสือมาก่อน แทบเป็นหนังสือเล่มแรกที่ลงเหรียญปู่เอี่ยมเลย ก่อนผมจะเจอเหรียญ ด้วยซ้ำ ก่อนหลายสิบปีหนังสือเล่มนี้น่าจะปี17ผมยังไม่เกิดเลยไอคนตีเก๊ยังไม่เกิดเลยเอา ใครที่คิดว่าเก๊5 ปีแล้ว ถ้ามันเก๊เนี่ยคุณหามาขายผมจนผมล้มละลายไปแล้ว คือคนมันจะเถียงอะมันมีปากมันก็พูดไปแต่มันพิสูจน์ไม่ได้หรอก แต่ผมอะนะไม่ได้พูดคือผมอะนำหลักฐานต่างๆหลักฐานบางอย่างวันนั้นมันหาไม่ได้หรอก แต่อะไรที่เป็นความจริงอะนะหลักฐานเขาจะมีมาสนับสนุนความจริงเรื่อยๆแต่อะไรที่ไม่ใช่ความจริงอะผมบอกคุณเลยมันไม่มี หนังสือหรือเอกสาร มาสนับสนุนไอ้เรื่องไม่จริงหรอกว่ามันเก๊อะ ทุกอย่างอ่ะผมเป็นคนตรงๆนะครับสิ่งที่ผมอ่ะไม่อยากให้เขาไปตีเหรียญแท้เป็นเก๊เพราะอะไร ถ้าคุณไปตีเหรียญแท้เป็นเก๊วิชาการเรียนการสอนด้านพระเครื่องมันจะพังหมด
ใช่
คุณก็คิดว่าแกะบล็อกสดของเก๊ทำได้ คุณก็คิดว่าโลหะทำให้เก่าของเก๊ทำได้ วิธีการดูพระเครื่องมันจะพังหมดเลยครับ แล้วจริงๆอ่ะวันนี้ไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเหรียญวัดหนังเลย ผมแค่พูดถึงเรื่องลายมือของ ช่างแกะบล็อกซึ่งมันเป็นทฤษฎี ว่าถ้าคุณอยากดูเหรียญน่ะ ให้แบบ นะรู้ลึกรู้จริง นะให้เห็นเหรียญเยอะๆแล้วมานั่งดูว่าลายมือของช่างแกะคนเดียวกันเนี่ย แกะเหรียญไหนก็แล้วแต่มันจะเป็นเหรียญแท้และไอ้เก๊แกะบล็อกใหม่อ่ะมันไม่มีทางทำได้ ผมต้องล้มล้าง ไอ้คำบอก ที่บอกว่าเก๊แกะบล็อกใหม่มันทำได้เนี่ยออกจากสมอง ของแฟนเพจสันขวานเสียก่อน
อืม
หรือออกจากสมองของคนเล่นพระก่อน คุณจึงจะกลับมามั่นใจในทฤษฎี และดูพระได้ว่าของเก๊เนี่ยมันมีแค่ถอดซิลิโคนเท่านั้น ไอเหรียญต่างบล็อก มันเป็นเหรียญแท้คนละบล็อกหรือว่าเป็นเหรียญแท้ย้อนยุคสร้างคนละวาระมันไม่มีเก๊แกะบล็อกใหม่พี่ๆเข้าใจไหมฮะ ซึ่งไอการดูเหรียญแบบชี้ตำหนิ มันได้นะสำหรับเหรียญบล็อกเดียวกัน
ใช่
แต่เหรียญที่คนละบล็อกอะ ที่มันแท้เนี่ย คุณเข้าใจไหม ไม่ตีเก๊ปัญหาไม่เกิด แต่พอไปตีเก๊อะมันทำลายการเรียนการสอน ในการวิเคราะห์เรื่องกระไหล่ตรงยุคงานแกะบล็อกสดลายมือ เอกลักษณ์ของช่าง นี่คือสิ่งสำคัญ ที่ผมพูดวันนี้และพูดอยู่เสมอ เก๊แกะบล็อกใหม่ไม่มีใครยังบอกว่าเก๊แกะบล็อกใหม่มีนะให้คุณรู้เลยคนนั้นอ่ะเป็นโรคโง่เรื้อรัง คุณเอาคำพูดผมไปพูดได้เลย ถ้าบอกเก๊แกะบล็อกใหม่มีแกะที่ไหน ทำตรงไหน นะบอกข้อมูลให้ดูหน่อยถ้าพูดได้ไอ้นั่นมั่ว และถ้าพูดมาเนี่ยผมจะไปพิสูจน์ให้ด้วย ซึ่งถ้าคุณแกะคนละปี ผมบอกเลยมันไม่มีทางที่จะได้ลายมือเดียวกัน เครื่องไม้เครื่องมือร่องรอยตัวตัดกระไหล่ก็ไม่ได้อันเดียวกันบางคนบอกกระไหล่ทำได้ ไม่ไปทำเหรียญพ่อแดงเขามาดิดแพงๆอ่ะไม่ไปทำเหรียญพ่อเพลินหนองไม้เหลืองไม่ไปทำเหรียญพ่อสดแพงๆอ่ะ
อืม
ทำไมทุกวันนี้เหรียญพ่อแดงลมดำใหม่ยังรู้ พระทำผิวใหม่ปู่ทวดทำผิวใหม่คุณยังรู้ ถ้าคุณคิดว่ากระไหลผิวมันทำได้คุณไม่ทำให้เหมือนเดิมไปเลยล่ะ เพราะจริงๆมันทำไม่ได้ แต่ไอเหรียญที่ผิวตรงยุคตัวตัดตรงยุค งานแกะบล็อกสนเป็นเหรียญแท้ที่ไม่เหมือนกันเพราะพระตอนสร้างเขามีมากกว่า1บล็อก แต่ไอคนที่มาบอกว่าเก๊อะเกิดยังไม่ทันตอนสร้างเลย แล้วก็ไม่ได้เข้าใจวิธีการผลิตวิธีการลมดำเครื่องไม้เครื่องมือในตอนนั้น พอไปตีเก๊อะมันก็ทำลายหลักการเรียนการสอนการข้อมูลในการวิธีการดูพระ นั่นน่ะคือประเด็นใหญ่ นะครับคนบอกสมเด็จมีตำหนิพระกุชี้ตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้ คุณพิมพ์ไปในไลฟ์เลยนะถ้าใครชี้ตำหนินะพี่เอามาสัก5 องค์แล้วมาชี้ให้ดูนะว่ามีเหมือนกันผมจะเชื่อ